สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน aion สอง นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำตัวระบบ macro เนาะของตัวเกมนี่แหละที่เขามีมาให้สักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ซึ่งวันที่มันมาตอนแรกเนี่ยมันใช้ได้แค่คลิกขวากับคลิกซ้ายเนาะไอเราก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันจะใช้ไปทำไม ในเมื่อมันได้แค่คลิกขวากับคลิกซ้ายเนาะเดี๋ยวคลิปนี้การใช้ macro แบบคลิกขวาคลิกซ้ายเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างเนี่ยมีคำตอบให้ครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้หรือคิดอย่างผมอยู่เนาะวันนี้เดี๋ยวลองเปิดใจมาดูคลิปนี้กันครับ Red Potion เกม Top Up ทางร้านให้บริการรับเติมเกมมากมายหลากหลายทั้งเกม พี ซี และเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นบัตร gift card Razer Gold อะไรต่างๆ ก็มีให้บริการอย่างครบถ้วน ปลอดภัยหายห่วงการันตีด้วยความพึงพอใจของลูกค้ามากมายหลากหลาย ทางร้านเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาและโปรโมชั่นของเกมต่างๆ ได้ที่แอดไลน์ Facebook Official Website Red Potion ที่ช่องทางใต้คลิป อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ เปิดมาในหน้า skill เนาะมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เจ้าปุ่ม macro เนี่ยอ่าเราจะสังเกตว่าเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะ setting การใช้งานได้แค่คลิกขวาหรือว่าคลิกซ้ายเท่านั้นครับเนี่ยมันจะให้เราเลือกเราก็ add เป็นแถวๆไปแบบถ้าเรากด assign ปุ่มไปใช้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเรียงลำดับตามนี้เนาะคลิกขวาคลิกซ้ายอะไรเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ผมจะคาไปแค่ที่คลิกขวานะครับ แล้วก็ตัวปุ่มในการใช้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปใน setting เนาะอ่าพาไปดูกัน อยู่ใน Key Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมามันจะเป็นคำว่า Macro เลยครับ นี่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้ผม assign ไว้เป็นคลิกขวา ก็คือตัว skill คลิกขวาปกติเนี่ยเราเอาไปใส่ใน macro เนาะ เราก็เลยใช้ปุ่มคลิกขวาเนี่ยมาเซตตั้งค่าในการกดใช้ macro ไปเลย เดิมๆทีมันจะไม่มีปุ่มนะครับ เราต้องมาเซตเองนะว่าเราอยากให้มันเป็นปุ่มไหนเนาะ อ่าอันนี้ผมเซตไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่หน้า skill เรา ก็แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ตัวของคลิกขวาเนาะ มันจะไม่ได้เนี่ยแบบนี้ก่อน ก็คือถ้าเราเอา skill ไปใส่ไว้ที่คลิกขวาด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นการเรียงลำดับแบบนี้เนาะสาม สอง หนึ่งถูกไหมอ่ะยกตัวอย่างไอ้แท็บสองเมื่อกี้ของผมนะครับ เนี่ยมันก็จะเรียงแบบนี้พวก skill ที่เดิมทีแล้วมันไปอยู่ที่ตัว Q ตัว E อะไรพวกนี้ผมก็จะเอามาใส่คลิกขวาหมดเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่น เรากดคลิกขวาลากยาวๆเนี่ยมันสบายดีเนาะเวลาพวกนี้มันขึ้นมามันก็จะปล่อยออกไปเองตามปกติมันง่ายดีนะครับ แต่ว่าได้เทคนิคมาใหม่ครับ ก็คือเรา set macro แบบนี้ มันจะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะ ตรงที่ความเคยชินถ้าเราเล่นมาเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะตัว Q ตัว E ผมเอามาใส่ไปที่คลิกขวาหมดเลยเนี่ยคราวนี้มันหายไปนะครับ มันจะเหลือแค่คลิกขวาอย่างเดียวเพราะว่าเรา set macro เนาะและ macro มันใช้ได้แค่คลิกขวากับคลิกซ้ายนะครับ อย่างตอนนี้เวลาผมจะตีนะครับ ผมก็จะกดคลิกขวามันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหม ปกตินะครับ อ่าแล้วก็เดิมทีนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ macro มันจะมีเรื่องของการ cancel animation เนาะสำหรับใครที่ใช้มาแต่แรกก็คือการแบบอ่าบางทีอาจจะเป็นคลิกซ้ายใช่ไหมแล้วก็แบบคลิกขวารีบตัดทีนึงแล้วก็กลับมาคลิกซ้ายต่ออะไรแบบนี้หรือกลับกันนะครับคลิกขวาไปแล้วก็คลิกซ้ายต่อ ตรงนี้แหละที่มันจะช่วยเติม damage ให้เราได้ครับ ถ้าไม่ได้ใช้ macro ตรงนี้มันจะทำการ cancel animation ได้ค่อนข้างช้า แต่ว่าพอเราใช้ตัวของ macro ครับ มันจะมี setting ตัวของเวลาด้วยครับ ว่าเป็น delay กี่ millisecond อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็ได้นะ อันนี้ผมใช้ default เลยครับ คือ ห้าสิบ เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดู damage ที่จะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดตัวโปรแกรม damage ขึ้นมานะครับ ก็คือเจ้านี้นะครับ ผมใช้ Lagofast เนาะ อ่ะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวลอง run ดูสัก สามสิบ วิจริงๆก็เห็นผลแล้วนะครับอ่ะปิด buff อะไรให้หมดก่อนเนาะ นี่ก็ตามปกตินะครับ เวลาเราตีมันก็จะมีเงาออกมาเนาะ ถ้าเป็นคลิกซ้ายเนี่ยมันก็จะมีเงาออกมาแต่มันจะไม่ค่อยเห็นใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราใช้ระบบ macro นะครับ ผมก็จะกดรูดไปเลยนะ ผมจะกดคลิกขวากับคลิกซ้ายพร้อมกันเนาะค้างไปเลยนะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะมีในลักษณะของที่มันจะเหมือนจะเป็นเงาเงาเนาะ อ่าจะมีเงาเงาออกมาช่วยตีครับนั่นแหละคือตอนที่มันตัดด้วยการคลิกซ้ายครับ ตอนนี้ผมกดแช่นะ คือคลิกขวากับคลิกซ้ายนะครับ ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่น skill อะไรขึ้นมาช่างมันครับ เราไม่กดเนาะนี่เราจะเทียบดูว่าการใช้ macro กับไม่ใช้ macro เนี่ยไอ้เจ้า auto attack ของเราครับมันมันได้ damage เพิ่มขึ้น จริงๆควร test ละเอียดหน่อยนะสักหนึ่งนาทีขึ้นไปอะไรเงี้ยนะ แต่ด้วยความที่คลิปนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะทำให้มันสั้นนะไม่อยากให้มันยาว สามสิบ วิพอเนาะ อ่าเนี่ยดูนะ ใกล้แล้วอีกอึ๊บอ่าสามจุดเจ็ดนะครับแถวๆนี้เนาะ อ่าเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ล้านนะครับสำหรับตัว damage ที่มันทำได้อ่าเดี๋ยวตีลมให้ดูอีกนิดนึง เห็นไหมว่าจะมีเงาเนาะซูมเข้าไป นี่ อันดับแรกเลยก็คือมันได้ความเท่ครับเนี่ยมันจะมีเป็นร่างเงาปล่อยออกมานะครับ การที่เรากดคลิกขวากับคลิกซ้ายพร้อมกันค้างเลยนะ ผมกดค้างเลยนะครับ อ่าเป็นแบบนี้ อันนี้เราได้ สามจุดแปด นะครับ ทุกคน mark ไว้ในใจนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูแบบดั้งเดิม old school ดูนะ ก็คือผมก็จะกลับไปแก้ setting ใช่ไหมปุ๊บ อ่าจะไปที่ Quick Slot นะครับ แล้วก็ตัวคลิกขวาเนี่ย ตอนแรกผมไม่มีนะครับ skill Quick Use สองเนี่ยเราก็เซตคลิกขวากลับคืนมาปั๊บ ทีนี้ตัวปุ่ม macro มันก็จะหายไปแล้ว อันนี้หลบไปก่อน ปึ๊บนี่เห็นปะปุ่ม macro มันก็จะโล่งแล้ว เพราะว่ามันเป็นคลิกขวาเหมือนกันเนาะ แล้วเป็นการดึงมันกลับให้ไปอยู่ที่คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ทีเนี้ยคือผมจะใช้ macro ไม่ได้แล้วอ่ะเอาชัวร์กดปิดทิ้งก็ด้วย แบบนี้ ทีนี้มันจะเป็นคลิกขวาธรรมดาเนาะ เดี๋ยวคอยดูนะ คราวนี้ถ้าผมกดพร้อมกันนะครับ ไอ้เจ้าคลิกขวาธรรมดากับคลิกซ้ายแบบค้างเนี่ย มันจะต่างกันครับ คราวนี้มันจะต่างกันแล้ว เห็นปะ อันนี้มันจะไม่มีร่างเงาออกมาแล้วครับ เห็นปะ เดี๋ยวนะ เออ ปึ๊บ เพราะว่ามันจะทำงานพร้อมกันแทบไม่ได้เลยครับ การคลิกขวากับคลิกซ้ายเนี่ยมันจะทำงานพร้อมกันแทบไม่ได้เลยเห็นไหม อ่ะหรือต่อให้ set macro เป็นแบบ ทำเป็นคลิกขวาสลับคลิกซ้ายเนี่ยมันก็ไม่เท่าเรากดค้างเองนะบอกไว้ก่อน แต่นี่เดี๋ยวจะลองให้ทั้งสองแบบเนาะ อันนี้ สามจุดแปด ล้านนะครับ ผมรีตัวของเลข damage ใหม่หนึ่งทีปั๊บ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้วยคลิกขวาเนาะปุ๊บ อ่ะแล้วก็กดคลิกซ้ายแช่ตามนะครับ ดูมัน run ๆไปนะ อ่าเห็นไหมได้สังเกตว่าอันนี้ไม่มีเงาออกมาตีแล้ว นะครับไม่มีเงาออกมาช่วยตีเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการใช้ตัว ห้าสิบ millisecond มาช่วย เจ้า feature macro เนี่ยคือช่วยได้เยอะมากครับ เนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่นี้ไปลั่นเป็นคลิกซ้ายด้วยครับคลิกขวาไม่ออกด้วยนะตอนนี้ผมกดแช่ค้างพร้อมกันเนาะ เนี่ยตอนนี้เป็นคลิกซ้ายรัวๆเลยครับคลิกขวาไม่ออกด้วยเห็นไหมอันนี้คือความต่างกันในการใช้ตัวเจ้าระบบ macro นะครับ เนี่ยนี่คือ damage เละเทะเลยครับอ่า เนี่ยสามสิบวิเหลือเนี่ย หนึ่งจุดเก้า แค่สองล้านเท่านั้นนี่คือ damage เละเทะเลยนะทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ macro เดี๋ยวผมจะลองเซตแบบใหม่ให้เนาะ อันนี้เห็นชัดเลยนะครับคือมันไม่สามารถกดคลิกซ้ายกับคลิกขวาพร้อมกันได้ถ้าเราไม่ใช้ macro เนาะ อ่าแล้วก็กลับไปที่ setting ของ macro เหมือนเดิมครับตรงนี้นะครับผมเอาคลิกขวากลับมาใส่ที่ macro ไว้ แล้วเราก็ไป assign macro กลับมาเล่นครับ ผมจะ add เป็นอ่าคลิกขวานะสมมติเราใส่เป็นคลิกขวาสองครั้งก็ได้ครับแล้วก็เป็นตัดด้วยคลิกซ้ายทีหนึ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็จะไปกดแค่คลิกขวาแช่ครับสำหรับคนที่เฮ้ยกดสองปุ่มไม่ถนัดจะให้มากดคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันเล่นไม่ชินเลยพี่ใช่ไหมอันนี้เราคลิกขวาอย่างเดียวครับเพราะเรา set macro ไว้แล้ว อ่ามันก็จะ run ของมันเองปั๊บปั๊บ อ่ามันจะมีจังหวะที่มันตัดเข้าคลิกซ้ายเองเห็นไหมอ่าดูนะครับ ผมได้ถ่ายมือกดเมาส์ให้ดูนะอันนี้ผมกดคลิกขวาค้างนะแล้วก็สังเกตจาก mana ก็ได้อ่าข้อเสียของการทำแบบนี้เห็นไหม เฮ้ยผมลืมผมลืม reset เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คืออันนี้คือ mana เราไหลเป็นน้ำด้วยครับเนาะตัว เอ็ม พี หรือว่า mana เราไหลด้วยครับอ่าอ่าเริ่มใหม่นะครับ บ้าอันนี้คือ mana มันก็จะลดไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็จะมีเรื่องของการตัดคลิกซ้ายมาให้นะครับแต่ก็อย่างที่เห็น มีเงานะมีมีเงาโผล่มานิดนึงนะครับ แต่มันก็จะเป็นการเรียงลำดับตามปุ่มที่เรา assign ใส่เข้าไปครับซึ่ง damage ก็แทบจะไม่ต่างกับตอนแรกเลยนะที่แบบไม่ได้ใช้ macro นะครับเห็นไหมแต่สามสิบวิละ ก็ได้แค่แถวๆสองล้านนะครับเนี่ยนะสองล้านนิดหน่อยเห็นไหมความต่าง นี่แหละสำหรับใครที่จะลองใช้เจ้าระบบนี้เนาะคือช่วยได้ดีมากๆครับเรื่องของ mana ก็คือไม่ลดด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้อ่ะ skill set ถูกหน้าแล้ว อ่ะกลับไปเซตเหมือนเดิมก็คือเอาออกให้หมดปั๊บผมเหลือไว้แต่คลิกขวาครับแล้วเหลือคลิกซ้ายเราไปกดเอง ความต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวของ mana มันจะไม่ลดด้วยครับเพราะว่ามันเป็นการแถมคลิกซ้ายออกไปเกือบจะตลอดเวลา เห็นปะเงาเราออกมาเนี่ยเห็นปะครับเงาออกมาตลอดครับจะมีเงาออกมาตลอดเลยแต่คืออาจจะเล่นยากนิดนึงเพื่อนๆอาจจะลองไปปรับปุ่มกดที่มันเข้าไม้เข้ามือเองแล้วกันครับตอนนี้ผมกดคลิกขวาพร้อมคลิกซ้ายแช่ค้างเนาะย้ำให้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมแล้ว mana เราไม่ลดครับมันจะไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ mana เลย อ่าสำหรับระบบนี้นะแล้วก็ได้ตัวของ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเอาถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะ นี่ผมเป็น Chanter เนาะ Damage ที่ได้เพิ่มมาคือเยอะมากๆเลยครับจากก่อนนั้นเนี่ยมันอยู่ประมาณสองล้านเนี่ยมันได้มา สามจุดสี่ ครับมันเกือบเท่าตัวเลยนะยิ่งลากเวลาไปไกลๆได้อีกเนี่ยก็จะยิ่งเห็นความต่างที่มันชัดเจนเนาะส่วนจังหวะการจะกด skill อื่นๆอะไรต่างๆแล้วก็ไปหากดแถมกดแซมๆของเราไปเองข้อเสียของการใช้ระบบนี้ก็คือมันจะหลบยากนะครับเวลาที่เล่นอยู่ ด้วยความที่มันเหมือนมันกำลังแบบใส่ input คำสั่งของการที่เราใช้ macro อยู่แล้วกดคลิกซ้ายเพื่อไปตัดกันเรื่อยๆตัดคลิกขวาคลิกซ้ายเรื่อยๆเนี่ยจังหวะจะหลบ skill บอสอะไรต่างๆครับจะช้ากว่าเวลาเราเล่นปกติก็ต้องมาปรับตัวกันนิดนึงคือเราจะต้องหยุดการโจมตีก่อนที่เราจะหลบ จะมากดแช่อยู่แล้วจะกดหลบนะครับมันไม่หลบให้นะมันมันยากมากครับมันกดไม่ค่อยติด ก็ไปปรับตัวเอานะครับ damage ได้แรงขึ้นจริงนะครับแต่ว่าต้องไปปรับเรียกว่าพฤติกรรมการเล่นเนาะจังหวะจะต้องหลบต้องอะไรนะอาจจะต้องหยุดก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็มากดหลบเองจริงๆจังๆถึงจะหลบได้นะไม่งั้นมันไม่ยอมโดดออกมาให้เรานะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ skill Q ด้วยนะครับคือกด skill ไหน skill นั้นต้องออกก่อนก็หลบช้าต้องหยุดตีก่อนข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถทำได้ทุกคลาสนะครับคลาสไหนที่คลิกขวาเราต้องใส่ skill อื่นด้วยครับใช้ระบบนี้ไม่ได้เนาะด้วยความที่ macro มันใช้ได้แค่นี้ครับ มันให้เราใช้แค่คลิกขวากับคลิกซ้ายอย่างถ้าใครเล่นนักธนูเราจะใส่ไอ้เจ้า Gale Arrow อะไรไปอยู่ในคลิกขวาก็ด้วยตลอดเนี่ยเพื่อที่จะได้รูดคลิกขวาอย่างเดียวไม่ต้องมากด skill เองเนาะมันจะใช้ระบบนี้ด้วยไม่ได้นะครับเออส่วนคลาสไหนที่ใช้ได้ก็ลองดูเท่าที่รู้ก็มีเนี่ยมี Chanter ใช้ได้ Sorcerer ใช้ดีนะครับและอาจจะมีคลาสอื่นๆที่พอใช้ได้อีกเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะว่าระบบ macro มันช่วยในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการทำ damage ได้ดีขึ้นมากๆครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของ mana ก็จะหมดไปด้วยอันนี้คลิกซ้ายผมเนี่ยไม่ได้ใส่ rune mana แล้วนะครับสำหรับ Chanter ผมเนี่ยเมื่อก่อนผมจะใส่ไว้เนี่ยบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี Restore เนาะพอใช้สูตรนี้นี่คือไม่ต้องใส่เลยครับไอรี mana เอาออกเลยเอามาเติม damage อะไรได้ตามปกติเลยครับ mana ไม่ลดเออดีมากแล้วก็แรงขึ้นแบบเห็นผลชัดเจน ก็คลิปนี้เท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะก็มาแนะนำเรื่องของระบบ macro กัน pure ๆเลยครับเป็นความลับที่เผื่อเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นอยู่เนี่ยยังไม่รู้เนาะสำหรับคลาสที่มันสามารถใช้ระบบนี้ได้เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่ต้องเอา skill ไปใส่ไว้ในคลิกขวาเนาะมันจะช่วยให้เราทำ damage ได้ดีขึ้นมากๆครับ mana ไม่ลดเออแล้วก็แลกมากับการเล่นยากขึ้นนิดนึงแต่ปรับตัวนิดหน่อยก็ชินแล้วครับแรกๆอาจจะไม่ชินมาแน่นอนนะเพราะเราเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่นะครับเรื่องของการกดปุ่ม skill อะไรต่างๆใช่ไหมแต่เมื่อก่อนผมก็จะมีหลายๆ skill ใส่ไว้ในคลิกขวาแล้วเวลาเล่นก็ลูดยาวไม่ต้องไปกดปุ่มอื่นให้มันเยอะอันนี้อาจจะต้องเอากลับไปที่ปุ่มเดิมตั้งต้นของมันแล้วก็กดใช้ไงมันก็อาจจะกดยากขึ้นมานิดนึงอะเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับกับคอนเทนต์ของ aion สอง คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ